ดวงตำราจีนตามปีนักษัตร ประจำเดือน 7 ปีฉลู ตรงกับวันที่ 7 สิงหาคม ถึงวันที่ 6 กันยายน พุทธศักราช 2564 คนเกิดปีวอก เกณฑ์ชะตาของคุณในเดือนนี้ได้เคลื่อนเข้าสู่แนวสมพงษ์ทำให้เส้นกราฟชะตามีแรงลอยตัวทะยานขึ้น อุปสรรคปัญหาต่างๆค่อยคลี่คลายจางหาย ดังนั้นสิ่งที่คุณควรจะทำในช่วงเดือนนี้ คือสำรวจความพร้อมทั้งกำลังคนและกำลังทรัพย์ในการเข้าลงทุน ประกอบกับดูเวลามงคล โอกาสเหมาะแล้วเข้าลุยเดินหน้าให้เต็มที่ เร่งสร้างผลงาน ทำยอดขาย ขยายรายรับ ขยายกำลังการผลิตให้เติบโต เมื่อจังหวะที่น้ำขึ้น ก็สมควรรีบตัก เพื่อให้บังเกิดความก้าวหน้า สามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำทางการตลาดอีกครั้ง โชคลาภการเงินเดือนนี้ ไหลหลั่งอุดมสมบูรณ์ เงินทองไหลมาเทมาเพิ่มพูน ทั้งจากกระแสเงินสดรับทางตรง และเงินจากการลงทุนในด้านต่างๆ ที่งอกเงยเพิ่มขึ้นให้คุณได้ชื่นใจ ด้านการงานมีดวงพบปะผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือ กิจการค้าประสบความราบรื่นก้าวหน้า ทุกกิจกรรมที่ดำเนินจะไหลลื่นสะดวกขึ้น หากทำมาค้าขาย ลูกค้าจะตามใจ ทำให้ซื้อง่ายขายคล่อง ภายในครอบครัวเป็นอีกเดือนที่ได้รับพลังมงคลหนุนคนในบ้าน จะได้รับข่าวดีข่าวความสำเร็จ หรือคุณอาจมีโอกาสต้อนรับสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นในบ้านค่ะ ดวงความรักหนทางโปร่งโล่งสบาย หากกล้าเดินหน้าขอความรัก อีกฝ่ายก็กล้าตกลงปลงใจ ดวงสุขภาพ แม้จะแข็งแรง แต่กลับเป็นห่วงเรื่องอุบัติเหตุจากการใช้รถใช้ถนน ดังนั้นจึงยังไม่ควรประมาท ยิ่งหากมีการดื่มสุราของมึนเมา ควรเลี่ยงการขับขี่ยวดยานอย่างเด็ดขาด ดวงญาติมิตรเพื่อนฝูง เดือนนี้แม้พบเรื่องดี แต่สิ่งที่คุณได้รับจากเพื่อน ควรรู้จักเกรงใจ หากไม่มีความเกรงใจและรู้จักพอ อาจไม่ได้รับสิ่งนั้นอีกต่อไป ส่วนการเริ่มงานใหม่ การเข้าหุ้น และการลงทุนต่างๆ เดือนนี้นับว่าทิศทางสดใส การเก็งกำไรมีหวังได้รับผลตอบแทนเป็นที่น่าพอใจค่ะ ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีวอกกันค่ะ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่1 วันที่5 วันที่9 วันที่13 วันที่17 วันที่21 วันที่25 และวันที่29 สิงหาคม วันถูกโฉลกได้แก่ วันที่2 วันที่14 และวันที่26 สิงหาคม วันชง หรือวันปะทะ ได้แก่ วันที่11 และวันที่23 สิงหาคม วันให้ร้าย ได้แก่ วันที่8 และวันที่20 สิงหาคม การทำนายสำหรับเดือนนี้ก็จบลงแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆ จะสามารถนำคำทำนายประยุกต์ใช้กับชีวิตได้อย่างเป็นประโยชน์สูงสุด หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดคำทำนายในเดือนถัดไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งในช่อง Wow Story ไว้นะคะ และทางช่องก็มีคลิปใหม่ๆ ที่นำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมทุกวันค่ะ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ